ไม่มีอะไรอีกได้ว่าไงนะเมื่อกี้เนี่ยหิว
หิวแล้ว
อยู่แล้วพริกแดงบ้านเรามีไหม
ไม่น่า
ฮะ
ไม่น่า
มีนี่ไงเลือกเม็ดแดงๆเอาใส่นี่เลยเหรอ อันนี้ปลาร้าที่เป็นร้าต้มเปล่าวะใช่อยู่ไป เรากินส้มตำกากหมู เขาเรียกอะไรนะ แคบหมู
แคบหมู
แคบหมู แคบหมู
มันคือหนังหมูทอดแต่ทำไมเราต้องเรียกแคบหมูด้วย
จักเลย ใส่เข้าไป
ใส่เยอะไหมพริกแดง
ไหน
ใส่ไป3-4 เม็ดแล้ว
ใส่มาโลดบ่เผ็ดดอก แค่นี้เด็กๆใช่ไหม
อืมพอแล้ว
บ่เผ็ดดอก
มันจะเผ็ด
มันสีบ่เผ็ด
พริกอันนั้นก็เผ็ดแล้ว
เหรออีหลี
ใช่
อ่ะตาม มดทำไมนะมดมันขนไข่ บ้านเราน้ำท่วมแน่
โอ้ทำไมคนจังมันจัง
สนกำลังจะเอาดูที่จะได้กินไหมวันนี้ อ๋อมันไปเอานั่นถั่วกับมะเขือเทศ
ว่าอยู่ทำไมมีแค่นี้
เออหนูว่าอยู่
เอาที่หั่นไหม
ที่หั่นก็ได้
เอามะเขือเทศลูกเล็กลูกใหญ่
ลูกใหญ่ก็ได้ลูกเล็กก็ได้ แอนป้านัดว่ามันไม่เผ็ดหรอกเนี่ย เออใส่อีกสัก5 เม็ด
เอากี่ลูกบ้างนะ
ลูกเดียว หิวแล้วใช่ไหม <coughs> ป้านัดว่า ไอ้นั่น เอาอีก5 เม็ดไม่เผ็ด <coughs> เผ็ดแล้วก็รู้เอง เราก็ได้หายง่วงไง
อืม
เสร็จแล้วเราก็กินเสร็จแล้ว เราก็ไปปล่อยพี่โคกกัน ลุงไม่รู้หรอก แล้วเราก็เอาพี่โคกไปเล่นน้ำ ดีไหมแอด ไปไหม
เราต้องเอาเชือกไปด้วยใช่ไหม
ใช่ เราไปเล่นน้ำกัน
เผ็ดแล้ว
อ่ะโอเคพอเผ็ดก็เผ็ด จะกินส้มตำ ปาดบักถั่วมา อ๋อผักชีลาว ผักชีลาว
ชีเรา
ใช่รู้จักผักชีเอ้ยผักชีฝรั่ง ผักชีลาวบ้านเราไม่มีผักชีลาวนี่หว่า
เอาเยอะไหม
ห้าต้นนี่
นี่หนึ่งต้นก็เท่านี้แล้ว
ผักชีไปเรื่อย ห่วย <laughs> โอ้ยคอยละปวดตับกับเจ้าเมื่อเช้าก็อะไรนะ
ป้านัทพูดไม่ถูกไงหนูไม่ถูกเลย
เอออ๋อพนักผิดโอเคโอเค
ป้านัทย้อนคลิปดูเลยป้านัทบอกผักชีฝรั่ง
อ่ะก็ผักชีฝรั่งเด้ พูดผิดตรงไหนนะ ไม่ได้พูดผิด
เขาเรียกผักชีฝรั่งไง
เออเขาเรียกผักชีฝรั่งไง นี่โอเคน้ำปลาร้าเราลงไป ชีฝรั่ง แล้วก็คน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  แล้วก็ให้แอนชิม
อืมมือเยอะเลย
ว่ามัน ฮะไม่เผ็ดเลย
ต้องชิมนะ
ใช่ต้องกิน นี่ ใส่มะนาว เอาชิมน้ำก่อน ชิมหน่อยเอาต้นเดียวก็พอแล้วลูกเยอะไปนั่น อ่ะชิม เปรี้ยวยัง
เผ็ด
ไม่เผ็ด
เดี๋ยวอร่อยแล้ว
อร่อยแล้วเนี่ย เห็นแล้วอ่ะ เราใส่นี่ลงไป
แคบหมา
แคบหมา
แคบเนื้อโมจิหรือเปล่า
ใช่ เราต้องใส่แคบแล้วไข่มัดเนี่ยแน่นมาก
แล้วเราใส่สุดท้ายแคบหมูอะ
ใช่เราต้องใส่สุดท้ายเราต้องใส่บักกอก่อน
มะกอกก่อนเหรอ
บักกอ บักกอกมาหลับอยู่
ตื่นแล้วมั้งเนี่ย
กอ ใส่ไป พอไหม ยายสวยจะกินกับเราไหม ยายสวยนี่ไม่ยุ่งกับเราเลยเนาะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งลุกวางไว้ก่อน
หนูพร้อมแล้ว
หนูอย่าเพิ่งพร้อมเอานั่นหักก่อนเอาหักแคบหมูใส่เอาผักวางไว้ก่อน
ไม่ใช่น้องมด
มดก็หนีไปทางอื่นดิลูก มาหักแคบหมูใส่มา
ฝากวางเลยนะ
อย่าเพิ่งผักเอาแคบหมูใส่มาก่อน เอาปลาร้าใส่มาอีกหน่อยมันแห้งนะ มันบดตวง ใส่ไหมเห็นไหม
อืมหน่อยนึงจริงเหรอ
เดี๋ยวเราจะชิมใหม่ น้ำมันไม่แห้งเดี๋ยวก่อนเราต้อง ส้มยัง ส้มแล้วเนาะอ่ะ ใส่แคบหมูมา
แคบหมู vs น้องหมู
ใส่แม่งหมดเลยบอกให้มันหัก FC มันใส่หมดเลยตายแล้ว
ผักได้ยังผักได้ยัง
ยังชิมก่อนอีกรอบนึงใส่มะนาว ยายสวยเริ่มขยับมาแล้ว
เอาอย่างนะ
เดี๋ยวยังมะนาวอีกหน่อยไหม
อืมพอแล้ว
พอแล้ว ไม่เผ็ดพริกแค่5 เม็ด
อืมเผ็ดมาก
ใส่มา
ถั่วเยอะไหม
พอแล้วถั่วใส่ไปแล้ว เก็บเอาจานมาใส่ ใครจะกินก็เอาชามเอาจานมาด้วย เดี๋ยวสิกินให้ดูเนี่ย ตำแล้วไม่กิน ตำแล้วไม่รู้จักกิน นี่ หมู กินมันในครกนี่แหละเพราะเรากินกันเอง ไอ้แนน อร่อยมาก อ่ะไป
อร่อยเหรอ ไม่อร่อยโมจิจะเดินมาเหรอ จัดการ
แล้วก็ค่ะ
โมจิ มาจิ
มาจิ มาเนี่ย มากินแค่นี้พอ เราสองคนกับยายสวยไป
แป๊บเดียวขนไข่ไปเยอะมาก ป้าน้าไม่เอาน้ำเหรอ
เอาน้ำอยู่นี่ไง
เอาน้ำไปเยอะ
โอ้ยเอาน้ำไปเยอะๆเผ็ดแทบ ดูซะก่อน กล้องหน้าทำไมหมูแถวอ่ะ แต่แดนกินโชว์หน่อยดิ
ๆโอ้ยหนูกินไปแล้ว
โอ้ยต้องกินกับแคบหมูลองดู
หนูเผ็ดอยู่
มันยังไม่เผ็ดลองกินกับแคบหมูดู
ไม่เผ็ดแล้วทำไมป้านัทเป็นอย่างนั้น
บ่เผ็ดเลย เอาแคบหมูให้ลุงหน่อยแคบหมูเยอะแล้วแบ่งกัน หมู ผมแคบหมู เดี๋ยว โอเคจ้ะ ส้มตำแคบหมู ตึงๆรอบบ่าย